มีมใหม่ไอซ์รัชนกพรรคก้าวไกล โพสต์ภาพนี้ทำแชร์ว่อนโซเชียล สร้างตำนานมีมใหม่ ไอซ์รัชนกพรรคก้าวไกล โพสต์ภาพสุดฮาพร้อมข้อความ รณรงค์ให้เลิกเรียกสสว่าท่าน งานนี้ทำแชร์ว่อนโซเชียล กลายเป็นกระแสฮือฮาและถูกจับตามองในโลกโซเชียลสำหรับการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผู้สมัครสสหน้าใหม่ เอาชนะนักการเมืองรุ่นเก่าได้ ซึ่งกระแสที่กำลังเป็นที่จับตามองคงเป็นใครไม่ได้ นอกจากไอซ์รัชนกจากพรรคก้าวไกล ที่ลงสมัครสสเขตบางบอน ซึ่งเป็นถิ่นของวันอยู่บำรุง แต่เมื่อนับคะแนนออกมาแล้ว ผลกลับพลิกล็อกเกินคาด เมื่อไอซ์รัชนกสามารถเอาชนะช้างใหญ่เขตบางบอนอย่างวันอยู่บำรุงได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ไอซ์รัชนกก็ได้สร้างตำนานจากการซ่อมสะพานวัดหลักสามข้างโรงเรียนประชาบำรุงสภาพสะพานเก่าชำรุดทรุดโทรมมีไม้ผุหักตะปูหลุดหลายจุด บางจุดไม้หักจนสามารถหย่อนขาลงไปได้ ซึ่งความที่ไวกว่าแสงไม่ต้องรอให้กกต.ประกาศแต่งตั้ง แต่เธอก็ได้เริ่มงานแล้วทำเอาประชาชนในพื้นที่และชาวเน็ตเป็นปลื้มอย่างหนัก พร้อมชื่นชมว่านี่แหละคือการทำงานแบบเด็กรุ่นใหม่ โดยไอซ์รัชนกสสก้าวไกล ได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือขอให้ซ่อมสะพาน ผลปรากฏว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินแก้ไขให้แล้ว ทางนี้ไอซ์ได้มีการโพสต์ความคืบหน้าว่า ยื่นหนังสือปุ๊บสำนักงานเขตหนองแขมจัดการปั๊บ รณรงค์ให้เลิกเรียกสสว่าท่าน ล่าสุดเจ้าตัวได้สร้างตำนานใหม่อีกครั้ง เพราะแน่นอนว่าหากใครที่เติบโตมาในประเทศไทย คงจะคุ้นชินกับการเรียกข้าราชการหรือสสสว นายกรัฐมนตรี และอีกหลายๆตำแหน่งว่าท่าน ด้านไอรัชนกหลังจากการชนะเลือกตั้งได้ไม่นาน เพราะมีตำแหน่งสสเขตบางบอนจอรออยู่ เจ้าตัวก็ขอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ โพสต์ดักไว้ก่อนเลยว่า รณรงค์ให้เลิกเรียกสสว่าท่าน และด้วยภาพนี้เพียงภาพเดียวทำเอายอดไลค์กระฉูดยอดแชร์พุ่ง มีผู้เข้ามากดไลค์กว่า หนึ่งแสน ราย และยอดแชร์อีก สี่จุดสาม พัน ก็ต้องยอมรับว่าณวินาทีนี้คงไม่มีอะไรที่จะสามารถลบกระแสของพรรคก้าวไกลได้ แต่อย่างไรก็ตามยังคงมีเรื่องราวของการจัดตั้งรัฐบาล ให้ประชาชนคนไทยได้เอาใจช่วยอยู่ และหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเมือง ทีมข่าว Bright Today จะคอยรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะค่ะ